ครับสวัสดีครับพบกับผมช่างนั่นครับกับช่องบ้านโมเดิร์นบายช่างนะนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ก่ออิฐมวลเบาแล้วก็การวางปูนอิฐมวลเบายังไงให้ได้เนื้อปูนที่เสมอนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาผสมปูนก่อนเลยนะครับ เป็นปูนก่ออิฐมวลเบาโดยเฉพาะเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใช้สว่านปั่นเลยนะครับ เพื่อความ ละเอียดแล้วก็รวดเร็วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ปูนลงไปกับอิฐแล้วครับ แล้วก็ใช้เกียง รูดนะครับรูดโดย โยกให้เป็นลอนแบบนี้ครับ เพื่อที่จะได้เนื้อปูนที่ เรียบและก็เสมอนะครับ เวลาเราวางอิฐลงไปมันจะได้ไม่ เคลื่อนไปทางไหนนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ ปลิ้นไปปลิ้นมาด้วยนะครับ ตัวอิฐเองก็ทำเช่นเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ อาจจะดูช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำให้ดู จะได้ ดูให้ละเอียดนะครับ จากนั้นก็ยกขึ้นไปวางเลยนะครับ แล้วก็ เคาะเบาๆก็เนื้อปูนก็จะเรียบเองนะครับ แล้วก็ขูดเนื้อปูนออก ครับการใช้เทคนิควางเนื้อปูนแบบนี้ก็ จะได้เนื้อปูนที่แน่นนะครับ เต็มช่องของอิฐมวลเบาเลยนะครับ ถ้าเราใส่ปูนน้อย มันก็จะไม่แข็งแรงแล้วก็จะมีปัญหาเวลาเรา ฉาบนะครับ จะเกิดปัญหาการแตกร้าวบริเวณที่ ใส่ปูนก่อไม่เต็มนะครับ เป็นเทคนิคการ ใส่ปูนก่อเพื่อที่จะให้เนื้อปูน ควบแน่นนะครับ จะได้ไม่เป็นโพรงไม่ได้จะได้ไม่ต้องมีปัญหา ในการก่อฉาบนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ